ผม
อันนี้ลูกค้าที่เคยจ่ายตังค์แล้ว แล้วก็จะมาเอาสิทธิพิเศษคืออะไรรู้ไหมพี่
แถมอะไร
คุณเลือกเอง
โอ้โห
อ้าวยอกเอามาเมาะเนอะ ตาดีได้ตาไล่เสียเนอะสวัสดีครับแม่
ไอ้ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันขออนุญาต ถ่ายรูปเอาไว้ลงเฟซของน้องแม่เนาะแม่เคยหันหอยใหญ่กว่านี้หรือยัง
เคยเจ้า
ปะเกยครับอ้าว8 ตัวมา เอาถุงมาใส่ให้พี่เขาหน่อย
นะ ปิวๆนะ
เนาะ เอ้ยเอาไม่กล้องเอาผมได้เดี๋ยว
พ่อขายอะพ่อขายเนาะเป็นพ่อพันธุ์แม่
เพาะขายครับนี่เป็นป้อแม่พันธุ์น้องเพิ่งสั่งมาเมื่อเจ้าเนี่ย เนาะ ผมบอกให้อย่างหนึ่งเทคนิคนะพี่
ครับผม
ตัวยิ่งใหญ่อายุยิ่งสั้นตัวยิ่งน้อยยิ่งไปอยู่ต่อได้หลายปีออกลูกได้ทุกไปออกลูกนะคืนนี้ก็ออกลูกละ
อ๋อ
ตัวใหญ่เนี่ย
อืม
บางคนเอาใหญ่ๆไปเนาะ
อืม
ไปออกลูกแล้วก็ล้าแล้วก็เมื่อยแล้วก็ตายแต่ลูกออกได้เหมือน
อ๋อ
ตัวใหญ่อายุ3 ปีมันจะใหญ่แล้วก็มันคล้ายเสี่ยงไข่อะเหมือนไก่สาวกับไก่แก่อะหมดปะน้อยเหรอ
อ๋อ ตัวน้อยกัน
แล้วแต่ครับเลือกเอาไง
เขาว่าเข้าใจ เขาก็เลขเขาก็เลข
ถุงไปไหนล่ะ
เอาตัวคว่ำเนอะ
เอาตัวที่มันคว่ำมาลูก
ครับผม
เอาตัวคว่ำตัวหงายเนี่ยมันเมื่อยมันละ
จะแข่ง หน้าลง
นี่คือลูกค้าที่
ไอ้ความหน้านี่หอยหรือว่าคนมาจับ
หวยค่ะหวย
มีสิทธิ์ <laughs> เลือกเองกับมือนะเอาเลือกเองเลย เลือกดู ดึงนะฮะ2ถูกต้องก็ค่อยดึงถูกต้อง2เชิญนะฮะเชิญฮะ อันนี้เกมปิงปองแล้วเนี่ย
ว่าขายตัวแต่แรก
ลงไปอยู่ในนั้น
ผมขายตัว140ลำเดียว3
มาแล้วค่ะ
ขายตัวเท่าไหร่ขาย
4 5เอาเหลือแล้ว3ตัวเลือกดีๆเอาเลือกดีๆเอา
เจ้าของมันเหลือกอะ
6ผมบอกเลือกครึ่งลูกค้าเลือกเอง
อยู่ที่ความพึงพอใจว่ะ
ใช่7เอาหอยไปนะพี่ไม่ได้เอาเมียผมไป
ไม่เรา
<laughs> เลือกเอา8
ก็
8 เอาตัวแข็งแรง
แน่นๆ
นี่แหละ
เออ
พี่เอาฟางแช่น้ำให้หนึ่งกันผมยกไป น้ำควักใส่ก็ได้
ตัวละ 140
คือฟาง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเน่า
แม่น โอเคพอแล้วครับชุ่มๆชื่นๆนี่คือคนที่จ่ายตังค์คนที่มีความมั่นใจกับตัวผมแล้วก็ยอมโอนตังมาให้ผมแล้วผมก็สั่งของไปแล้วก็
มันไปกองกันอยู่ในนั้น
มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกเองนะครับ โอ้แม่สายนี่การ walk in นี่ขายม่วนครับ
ได้แล้วครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอาหน้า
ครับ